วันนี้มีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอกับเจ้า Toyota FORTUNER LEADER มีตัว สองจุดสี่ วี ปี สองพันยี่สิบสอง และ สองจุดสี่ จี ปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ด้านหลังผมแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ สองจุดสี่ จี รถปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย กิโลเท่านั้น คันนี้รถสวยจริงๆนะครับ ผมเปิดราคาให้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คืนกำไรให้ลูกค้าราคานี้ฟังไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวมาดูออปชั่นภายในกัน ตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับ เป็นปุ่ม Push Start นะครับพวงมาลัย Multi Function หน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ และที่สำคัญคันนี้นะครับผมบอกได้เลยไมล์น้อยจริงๆนะฮะซูมไปที่ไมล์เลยครับไมล์เพียง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย กิโลเท่านั้น ถัดมานะครับเป็นพี่ใหญ่ของเรานะครับกับเจ้า Toyota FORTUNER LEADER ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้น มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ มี Paddle Shift มาแล้วนะครับ พร้อม Cruise Control กันเลย ขึ้นชื่อว่าเป็นตัวท็อปอะไรก็ดีนะฮะ ผมเปิดราคาให้เลยอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้วนนะครับ และที่สำคัญนะครับ จะเลือกคันไหนจะชอบคันไหนได้หมดเลยนะครับ สองรุ่นนะครับ นะครับ มี สองจุดสี่ จี และก็ สองจุดสี่ วี นะครับ เลือกรุ่นไหนชอบรุ่นไหนได้เลย จะเอาท็อปนะครับ หรือไม่ท็อปเลือกได้เลย สำหรับวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อน ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย